สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา ปานวัน รหัสนักศึกษา 1229 ค่ะ
ดิฉันนางสาวอัญธิชา สุบรรณ์ รหัสนักศึกษา 1214 ค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตติกาญจน์ แซ่หลี รหัสนักศึกษา 1216 ค่ะ
ดิฉันนางสาวกชพร สมบัติ รหัสนักศึกษา 1211 ค่ะ
ผมนายณัฐวุฒิ บุญยก รหัสนักศึกษา 1221 ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะของชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ป้าชื่อนางสาวจินาสุบรรณ ชื่อเล่นชื่อป้าแป้วค่ะ
ค่ะทำไมถึงคิดตะแกรงไม้ไผ่กันขยะมาคะ
ไอ้ที่ว่าคิดไม้ไผ่กันขยะมาเพราะว่าหน้าตลาดนัดบ้านเราอะพอฝนตกถึงกาน้ำก็ท่วมมาเมกาก็ทิ้งเศษตุ้งเศษไอ้ขี้ยาหมุนพ้อยอะไรแบบเนี้ยเยอะมาเลยซึ่งก็เลยเกผลิตไอ้นี่มาตัวนี้มาตะแกรงไม้ไผ่นี่มาเพื่อชาวบ้านว่าไม้ไผ่ก็มีวัตถุดิบบ้านเราก็ไม้ไผ่มีแล้วซึ่งอีกอย่างก็รณรงค์รักษาโลกร้อนด้วยก็เลยคิดทำตะแกรงตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
ที่ตรงไหนบริเวณนี้ที่มีน้ำท่วมขังมากที่สุดนะครับ
ส่วนมากก็จะเป็นหน้าตลาดนัดนั่นเลยเพราะว่ามันจะเป็นทีแกว่าตรงนั้นมันจะเป็นทีหลุมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับป้าที่ป้าบอกนั่นแหละว่าขี้ยตรงนั้นมันจะเป็นเมฆาให้เขาก็เอาทิ้งเศษผักเศษอาหารเลย ซึ่งก็เลยแบบว่าจะปล่อยทิ้งลงเลยอ่ะพอยามฝนมาก็มันก็จะแบบไม่ได้มีอะไรแกว่าไอ้ถุงข้างมันก็เลยไม่ได้มีอะไรตะแกรงเลยนั่นไงเนาะ ก็เลยมีแบบว่าเศษอาหารเศษถุงอะไรเนี่ยจะไปกันอยู่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเพราะว่ายามฝนเนี่ยจะเป็นน้ำดำน้ำหนาวมาเลย ตรงนั้นแหละจะมาว่าเพื่อนนะจุดตรงนั้นเลย
ประชาชนใน2ตำบลของอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเผชิญกับผลกระทบน้ำท่วมขังสูงมากกว่า 1 เมตรร้องขอมาตรการเยียวยาความเสียหายของภาคเกษตรกรรมหลังน้ำลด
มีวิธีทำตะแกรงอย่างไรคะ
วิธีทำตะแกรงนี่ก็ทีแรกก็คิดว่าจะ ก็คิดอยู่พักหนึ่งเมื่อในวิธีของชาวบ้านปรากฏซ่านกันว่าไอ้เล่าไม้ไผ่แล้วก็เอามาซ่านว่าเล่เอามาทีแรกทำเป็นตาข่ายสี่เหลี่ยมก่อนซึ่งผมคิดว่ากั้นน้ำได้ก็เลยลองสร้างกับในชาวบ้าน ก็ช่วยกันเอามาตัดไม้ไผ่ตามหลังบ้านหลังคลองอะไรแบบนี้ก็มาทำมาสร้างกันในชุมชนกันไม่ใช้อะไรทั้งสิ้นเลยสร้างมือโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับวิธีการสานตะแกรงกั้นไม้ไผ่นะครับนำไม้ไผ่มา1ท่อนนะครับแล้วก็แบ่งซีกนะครับ เป็นมีความยาวประมาณ1ศอกนะครับ จากนั้น เราก็นำไม้ไผ่นะครับที่ตัด มาแล้วนะครับ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับโดยการผ่าครึ่งนะครับ เมื่อเราผ่าครึ่งเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำมาจัดแต่งนะครับให้มี ขนาดที่เท่ากันนะครับ และ ไม้ไผ่นะครับต้องไม่ โค้งนะครับต้องตรงนะครับ จากนั้นนำไม้ไผ่มาเหลานะครับเพื่อให้ไม้ไผ่บางนะครับเพื่อที่จะได้สานอย่างง่ายนะครับ ครับเวลาเหลาก็ควรระมัดระวังนะครับเสี้ยนอาจจะตำมือได้ครับ จากนั้นเมื่อทำการเหลาเสร็จแล้วก็นำมาสานนะครับ โดยการสานนะครับจะสาน สลับกันนะครับ เป็นขั้นบันไดนะครับ จากนั้นเมื่อสานเสร็จตามความต้องการนะครับก็ นำไม้มานะครับเพื่อจัดเป็นชิ้นเล็กๆครับ เพื่อที่จะมาปิดขอบนะครับจากนั้นก็นำไม้ไผ่นะครับอันที่ใหญ่ๆนะครับเพื่อจะมาปิดขอบตะแกรงนะครับ เพื่อที่ง่ายในการใช้งานนะครับ จากนั้นก็เอาสว่านมาเจาะนะครับตามจุดนะครับและนำไม้ที่เราเหลาเตรียมมานะครับตอกเข้าไปนะครับเพื่อที่จะยึด ให้มันแน่นนะครับ ตะแกรงไม้ไผ่นี้ช่วยในการ กั้นขยะนะครับไม่ให้ลงไปตามรูระบายน้ำนะครับ
จุดเริ่มต้นที่ขายตะแกรงไม้ไผ่เนี่ยคะเริ่มต้นมาจากที่ไหนคะ
ตอนที่ทำใช่ไหมน้องท่านป้าแบบนี้ใช่ไหมตอนที่ทำนี่ก็ทีแรกก็ทำกันเทศบ้านในกลุ่มแม่บ้านซึ่งเห็นว่าพอทำแล้วมันก็มาโอเคก็เทศบ้านก็เอาไปขายในตัวเมืองในตลาดกันดิษ
ค่ะ
ก็ในช่วงของป้านี่แม่บ้านก็มาท่องตามร้านค้าทั่วไปเพราะว่าบางบ้านก็เขาเอามากันมาใช้ที่บ้านก็ได้ที่ว่าเราไปใช้ร้านนั้นก็ได้เอาไปได้ใช้ได้ทุกแห่งเลยเพราะมันเป็นตะแกรงที่ว่ากันน้ำกันเศษผักเศษอาหารเศษทุ่ง ราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ
นี่นะคะก็คือกลุ่มแม่บ้านของชาวอำเภอกาญจนดิษฐ์ที่ได้รวมกลุ่มจัดตั้งกันขึ้นมาเพื่อที่จะให้ฝึกอาชีพให้แก่คนในชุมชน เพื่อให้หารายได้และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ
การใช้ตะแกรงนี้เป็นอย่างไรคะ
ผลดีผลเสียมันก็มีต่างแบบดีแบบเสียนะแบบว่าผลก็เสียก็คือว่าบางทีมันใช้ได้ไม่นานมันก็ผุไง มันก็ว่าเออเราก็ต้องเปลี่ยนไหมแต่ถ้าผลตอบรับของ ลูกค้าที่เขาซื้อไปบางทีเขาก็ว่าดีเขาก็ จ้างให้แม่บ้านสร้างมาแล้วเขาก็ติดต่อมาแต่พุ่นในแต่เกว่าถ้าว่าพุ่นเสียก็คือว่ามันผุใช้ได้ไม่เหมือนตะแกรงเล็กแต่ว่าข้อดีก็คือป้าว่ามันดีกับตรงที่ว่าชุมชนในหมู่บ้านได้มีรายได้เสริม แล้วก็มันเกี่ยวกับรักโลกไปว่าเออธรรมชาติไม้ไผ่มันก็ดีไปอย่างหนึ่งอีกอย่างตาปูได้เราจะไม่เน้นเลย เราใช้สานมือโดยเฉพาะเลยค่ะ
วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณป้าแป้วนะคะ ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำตะแกรงไม้ไผ่นะคะ
นะคะก็คือตลาดที่มีน้ำท่วมขังมากที่สุดนะคะ แล้วเขาก็ได้แก้ปัญหาลงแล้วนะคะเราไปดูตลาดกันเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือสถานที่ที่มีน้ำท่วมขังเยอะมากที่สุดค่ะ ในส่วนนี้ก็เป็นบริเวณที่พบปัญหาน้ำขัง และน้ำเน่าเสียจากเศษขยะที่แม่ค้าในตลาดทิ้งลงมาในท่อระบายน้ำค่ะ นี่ก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านอำเภอกาญจนดิษฐ์ที่คิดค้นมาเพื่อกั้นท่อระบายน้ำไม่ให้เศษขยะไปอุดตันท่อระบายน้ำทำให้เกิดน้ำเน่าเสียและน้ำขังค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ